เป็นไรลูก เป็นไรครับ เป็นไรครับ มานี่มา มานี่มา กลัวอะไรครับเนี่ย อืมกลัวอะไรครับ กลัวอะไรครับ อืมกลัวอะไรครับ ร้องอะไร ร้องอะไรครับ อืมร้องอะไร ร้องอะไร ร้องอะไร อืมร้องอะไร เป็นไรครับ ร้องทำไม เป็นไงครับ ร้องทำไม อืม หิวใช่ไหม เดี๋ยวกิเดี๋ยวเอาให้ถ่ายท้องก่อน เดี๋ยวพ่อเอาให้นะ อืมหิวใช่ไหม อืมเป็นไงครับ มานี่มา มามามา เร็ว มา อืม เป็นไงครับ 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 อืม เป็นไงครับ เป็นไงครับลูก เป็นไงครับ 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 ไงครับลูก ไงครับ ร้องทำไม ร้องทำไม หันหน้ามานี่ หน้านี้ลูก หน้าหน้ามานี่มา มา อืมหน้าหาพ่อมา มาหันหน้ามานี่ลูกมา โอ้ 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 อายุแค่หนึ่งเดือนเอง โอ้ หนึ่งเดือนเอง เขาหนึ่งเดือนเอง โอ้ เป็นไงครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวกินน้ำก่อน เดี๋ยวพ่อให้อาหารนะ แป๊บนึงนะ เอาขี้ก่อน ขี้ให้ออกก่อน ขี้เช้านี้ก่อน อืม ถ่ายท้องก่อน ไม่รู้ว่าท้องอืดหรือเปล่า อืม เมื่อคืนน่ะ ท้องอืดหรือเปล่า ไม่น่าจะอืดนะ อ๋อ เออ ร้อง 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 ไม่มีใครโอบ ไม่มีใครโอบ อายุแค่หนึ่งเดือนเอง โอ้ โอ้ โอ้ครับ โอ้ครับ โอ้ โอ้ อืม เงียบเลยใช่ไหม เงียบเลยใช่ไหม อืม อันนี้เป็น เอ่อ ลูกป้อนนะครับ ลูกป้อนที่แบบ เป็นลูกป้อนที่แบบจากธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่เป็นลูกป้อนแบบ ที่เขาเลี้ยงแล้วอ่า ที่เพาะ ที่เพาะเรามาขายเลยนะครับ น่าจะเป็นลูกป้อนที่แบบจากแม่เลย แล้วก็มาขายนะครับ อ่า อันนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งพัน นะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งพัน นะครับ เพราะ เพราะตอนนี้เราเอามาเลี้ยงเอง เราเอามาป้อนเอง ค่อนข้างที่ต้องมาฝึกอีก อีกนะครับ เพื่อที่ให้ เพื่อที่ให้เขาเชื่องกับเรานะครับ เพราะนี่มันเขายังไม่เชื่องเลยนะครับ เพราะเขาเป็น เอ่อ นกมาจากแม่เขาเลยนะครับ แล้วก็เอา เอามาเลยนะครับนะ อืม โอ้ ไม่ใช่ว่าเป็น อ่า ลูกป้อนจากที่เขา เขา เขา เขาเพาะมานะ นะ โอ้ ลูก โอ้ครับ โอ้ครับ ต้องมา มาฝึกอีกนะครับ ต้องมาฝึกอีก เขาค่อนข้างที่ยังไม่เชื่องมากนะครับ โอ้ ลูก เป็นไงครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวป้อนอาหารนะครับลูก ป้อนอาหารนะ ป้อนอาหารนะ ร้องทำไม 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 อืม หิวยัง หิวยัง หิวยังครับ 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 อ่ะ โอ้ นี่นะ โอ้ เจ็บ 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 อืม อืม อ่ะ อยู่กรงกันดีละ อ่ะ ไม่ต้องออกหรอก อ่ะ อ่ะ ไป ไปเดินในกรงไป เดินในกรงไป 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 ไป เดินในกรงก่อนไป อายุแค่หนึ่งเดือนเอง ต้องมาฝึกใหม่ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นลูก ลูกป้อนที่เกิดมาจากการเพาะ อ่า ไม่ใช่เป็นลูกป้อนที่เกิดจากเพาะ เป็นลูกป้อน เป็นลูกป้อนที่เกิดมาจากพ่อแม่เขาแล้วก็ออกมาจากรังเลย แล้วก็เราต้องมาเพาะ แล้วก็ต้องมาฝึกอีก เพราะเขายังไม่เชื่องกับเรานะ อืม เขายังรู้สึกว่ากลัวๆอยู่อ่ะ เออ อืม ยังกลัวๆอยู่ อืม กลัวลูก กลัว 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 อันนี้ก็เอามารีวิวให้กับเพื่อนๆที่สำหรับที่เริ่มที่อยากจะเลี้ยงนะครับ เริ่มที่อยากจะเลี้ยงนกลิงเน็ตนะครับ ลิงเน็ตสามารถพูดได้นะครับ นกตัวนี้ นกชนิดนี้นะครับ สามารถพูดได้ แต่ต้องใช้ความอดทนในการฝึกนิดนึงนะครับ เพราะว่า อ่า ดูดูเขาร้อง โอ้โห ร้องเสียงดังมากเลย ก็อันนี้เอามาโชว์ แล้วก็เอามารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะ เผื่อว่าเป็นวิทยาทานแล้วก็ ในการตัดสินใจในการเลี้ยงนะครับ แล้วก็เอาไปศึกษาต่อนะครับ นี่นะครับ ก็กำลังร้องนะครับ เราก็ไม่รู้ว่า อันนี้ก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าเขาร้องเรียกหาหรือเขาร้องหิวก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็คือกำลังเพิ่งเลี้ยงเหมือนกันตัวนี้ ชนิดนี้เพิ่งเลี้ยงเหมือนกัน แล้วก็จะเอามาลองมาสังเกตดูว่าเขา เขาเป็นอะไร เขาร้องอะไร เขาร้องกิน หรือเขาร้องอ้อน หรือเขาร้องอะไรก็ไม่รู้นะ ก็เลย เอ่อ มารีวิว แล้วก็มาถ่ายคลิปให้กับเพื่อนๆที่สนใจในการเลี้ยงนกลิงเน็ตนะครับ นกลิงเน็ต ก็เอามาเป็นวิทยาทานแล้วก็เอามาชมกันก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็ครั้งแรกและตัวแรกด้วย อ่า ที่มาเลี้ยงนกลิงเน็ต อันนี้ซื้อมา หนึ่งพัน นะครับ ซื้อมา หนึ่งพัน ก็มาจากตลาดนัดจตุจักร เยอะมากเลยช่วงนี้ มันเป็นช่วงอยู่นะครับ เป็นช่วงอยู่ปีนึงจะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ พ่อค้าเขาบอกนะ ถ้าหลังจากเลยอีกก็น่าจะไม่มีแล้วเขาบอก ก็อีกรออีกต่อไปนะครับ เพราะว่านกพันธุ์นี้เขาค่อนข้างที่ ผสมพันธุ์สองปีครั้งหรือว่าปีครั้งก็ไม่รู้นะผมก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องหาข้อมูลใหม่ แต่ว่าที่รู้ๆก็คือ อ่า ปีหนึ่งจะออกมาครั้งหนึ่งอ่ะอ่าแต่จักไม่ได้มีขายบ่อยนะครับจตุจักรไม่ได้มีขายบ่อย เออเพราะว่า แต่ถ้าออกมาก็ออกมาเยอะอยู่แต่ว่าไม่มีขายบ่อยบอกเลยย้ำไม่มีขายบ่อยเป็นช่วงๆของมันจริงๆนะครับที่จตุจักร ส่วนมากก็จะเป็นนกนกอย่างอื่นที่เขาเพาะกันนะครับถ้าเป็นนกเพาะก็จะมีอ่า มีทุกช่วงนะครับแต่ว่านก นกลิงนิดนี่ค่อนข้างที่มีคนเพาะน้อยหรือเปล่าเพราะว่าออกมาเป็นช่วงๆเอ่อออกมาเป็นช่วงๆอืม นะครับก็ วันนี้ เอานกลิงนิดเขียวนะครับ ลิงนิดนี้มีหลายสีนะครับมีสีเหลืองมีสีเขียวมีสีฟ้านะครับ แล้วก็มีสีขาวก็มีนะครับแต่ว่าสีจำพวกนี้ค่อนข้างที่แพงแล้วก็สูงมากนะครับไม่เหมือนกับสีเขียวนะครับสีเขียวเป็นสีดั้งเดิมแล้วก็เป็นสี standard นะครับเป็นสีแบบธรรมชาตินะครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะถูกนะครับ อ่า ค่อนข้างที่จะถูก แต่ว่าถ้าเป็นสีอย่างอื่นนี่สีขาวสีเหลืองนี่ราคาผมถามที่จตุจักรแล้วราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย สามพันห้าร้อย มี ห้าพันห้าร้อย มีนะครับแล้วแต่ผู้ขายนะครับ อ่าแล้วแต่ผู้ขาย แล้วแต่ผู้ขายแล้วก็แล้วแต่ตกลงกับพ่อค้านะครับ อ่านี่ อันนี้ผมซื้อมาราคา หนึ่งพัน นะครับก็ต้องมาฝึกอีกนะครับเขาไม่ได้เป็นลูกป้อนเขาไม่เป็นอ่านก นกที่เขา อะไรเขาเรียกเขา ไอ้นั่นมานะครับ ไม่ใช่เป็นนกที่เขาเลี้ยงเพาะนะครับเป็นนกไอ้นี้นกมาจากพ่อแม่เขาเลยนะครับแล้วก็เราเอามาฝึกนะ อืมเอามาฝึกแล้วก็เอามามาป้อนอีกทีนะครับ ค่อนข้างที่ยังยังยังไม่เชื่องเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ คอยติดตามและคอยดูกันต่อไปนะครับว่าเขาจะเชื่องมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวก็พยายามที่จะฝึกให้เขาเชื่องนะครับตัวนี้นะ ว่าโตมาเขาจะพูดเก่งไหมแล้วก็เขาจะเชื่องมากน้อยแค่ไหนก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะสร้างความสัมพันธ์ให้กับเขานะครับ ตามที่ศึกษามาครับเขาบอกว่า ต้องพยายาม ดูแลเขารักเขาแล้วก็ ใส่ใจเขาให้มากๆนะครับเขาจะได้เชื่องกับเรานะครับ อันนี้เขาค่อนข้างยังไม่เชื่องนะครับอายุหนึ่งปีเอ้ยหนึ่งเดือนเองหนึ่งเดือนเองอ่ะ หนึ่งเดือนเอง โอเค ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับก็ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับเป็นวันที่สองที่รับนกมานะครับก็ ยังอยู่นะครับปกติอยู่แต่ไซส์ ไซส์คุมขนไซส์นี้ก็ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะ ไม่รอดนะครับน่าจะรอดแล้วนะครับแต่ว่า จะยังคิดอยู่ว่าเขาจะเชื่องให้เราหรือเปล่านะ เพราะว่ายังไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงนะครับ ครั้งแรก ครั้งแรกในการเลี้ยง อ่า ครั้งแรกในการเลี้ยง อ่า ก็เลยต้องลองดูนะครับ อืม ต้องลองดู ปกติก็จะเลี้ยงนกหงส์หยกนะฮะ นกหงส์หยกนี่รู้แล้วว่าเขากินยังไง อยู่ยังไง แต่นกตัวนี้ค่อนข้างที่ต้องมาศึกษานิสัยเขาใหม่นะครับ แล้วก็ดูพฤติกรรมเขาใหม่นะครับ ก็นี่นะฮะ เขายังไม่เชื่องกับเรานะ แต่เราต้องทำความคุ้นเคยกับเขา วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย